ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
นางสาวพิม อัศวเหม ลงพื้นที่ตำบลบ้านคลองสวน ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสอย่างต่อเนื่อง นางสาวพิม อัศวเหม สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการเขต1 อำเภอพระสมุทรเจดีย์ยังคงเดินหน้านำรถพ่นละอองน้ำและรถแอร์บัสขนาด 1,000 ลิตร ลงพื้นที่ตำบลบ้านคลองสวนเพื่อฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสพบปะประชาชน รณรงค์การป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยความรักและความห่วงใยจากนางสาวนันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการที่จะดูแลความเดือดร้อนของประชาชนท่ามกลางความวิตกกังวลในการดำรงชีวิตประจำวัน โดยได้รับการสนับสนุนรถประชาสัมพันธ์และเจ้าหน้าที่จากนายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีประชาชนในพื้นที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีสำหรับการลงพื้นที่ต้องขอขอบคุณนายณรงค์พุ่มเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนที่ให้ความอนุเคราะห์รถน้ำรถตรวจการอาหารกลางวันตามมาตรการสำหรับเจ้าหน้าที่และยังมอบหมายให้นายโอดด้วงสำรวย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนหมู่ 2 นายมานะชัยคงวารีประธานอสมหมู่ 2 นางสมควรอนุอันประธานอสมหมู่ 3 ประธานอสมตำบลบ้านคลองสวน ร่วมลงพื้นที่กับเจ้าหน้าที่กองช่างฝ่ายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอบจ.สมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.สมุทรปราการ
เก่งของเราฮะวันนี้ไม่กลัวไวรัสโควิดครับ นะครับร้องขอนะฮะที่หนึ่งนะครับขอลงพื้นที่เนื่องจากนะเมื่อวานมีเขตคลัสเตอร์
นะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการนะคะได้นำ รถยักษ์เขียว4คันเข้ามาพ่นฆ่าเชื้อนะคะ ในวันนี้แล้วก็เราก็ไม่ได้หยุดนิ่งเฉยเราไม่ได้รอแค่เวลามี ทีมใหญ่นะคะในทุกๆวันนี้ ทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้าในพื้นที่ก็ออกพ่นยา แล้วก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำกับทุกๆคนตลอดเวลานะคะไม่มีวันหยุดนะคะก็วันนี้ตัวพิมเองลงมาในพื้นที่แล้วก็จะอยู่ดูแลจนกว่ารถทั้ง4คันจะพ่นทุกซอยให้เสร็จนะคะ แล้ววันไหนถ้าใครไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไม่รู้จะติดต่อใครพิมฝากไว้เลยนะคะทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้าเราพร้อมนะคะที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมและท่านนันทิดาแก้วบัวสายมีโครงการกับท็อปนิวส์นะคะประสานงานให้ผู้ป่วยในพื้นที่ได้เข้าไปรับรักษาหาที่ให้รับรักษาของรัฐนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมีอะไรไม่รู้จะหาไปทางไหนจริงๆตอนนี้ติดต่อได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook พิมพ์อัศวเหมหรือ Facebook สมุทรปราการก้าวหน้านะคะ วิกฤตแบบนี้เราต้องหันหน้าเข้าหากันช่วยกันนะคะ เห็นใจกัน ใครติดเราอย่าเพิ่งไปด่าเขาเนาะเราเห็นใจคนในครอบครัวเขาช่วยตรงไหนได้เราก็ช่วยกันนะคะ แต่เราต้องระมัดระวังตัวป้องกันตัวใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ใส่แมสก่อนออกจากบ้านหมั่นล้างมือกินข้าวคนละจาน เว้นระยะห่างได้เว้นนะคะ ยังไม่ออกจากบ้าน ได้ก็อย่าเพิ่งออกนะคะ ก็ขอให้ทุกคน มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป พวกเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ มีอะไรที่ต้องการความช่วยเหลือคำแนะนำติดต่อพวกเรามาได้ทีมงานสมุทรปราการก้าวหน้านะคะ ทุกเขตนะคะ เราทำงานกันเป็นทีมไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งฝ่ายนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้เลยเสื้อขาวเขียวนะคะ เรามีคนทีมงานในพื้นที่พร้อมดูแลทุกๆคนพร้อมตอบคำถามนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ ขอให้เกียรติพวกเราไว้นะคะ ในวันที่ทุกคนลำบากเราพร้อมยินดีช่วยเหลือในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะพวกเราคือคนสมุทรปราการคนบ้านเดียวกัน เราครอบครัวเดียวกันเราดูแลกันนะคะ วันนี้เองก็ เราก็คนมาสักพักแล้วนะคะ แต่เราจะไม่ทิ้งกันที่จะไม่ออกไปไหนจนกว่า
ทีมข่าว AEC
การทำงานจะเสร็จ
TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด